สวัสดีค่ะพี่น้องเฮ็ดจั่งใดดีน้ออยากได้เสื้อของน้องอุ๋งอิ๋งแท้เด้ ย่านเสื้อหมดกับพองนั่น หรือว่าสิต้องไปฮอดบ้านหนองคูพู้นหวานี่เบิ่งทรงเพราะว่าทักเฟซ ทักเพจทักนั่นทักนี่ไปเขาก็บ่ได้ตอบกลับ คอมเมนต์ในยูทูบเขาก็บ่ได้ตอบกลับ เกี่ยวกับการต้องการซื้อเสื้อเนาะ เสื้อที่เพิ่นจำหน่ายที่มีรูปหน้าน้องอุ๋งอิ๋งอะนะ อยากได้เสื้อนั่นนั่นล่ะ ผู้ใดมีช่องทางติดต่อช่องทาง สั่งซื้ออื่นๆคอมเมนต์มาบอกกันแหน่พี่น้อง ข้อยอยากได้อีหลีเดะลางเทื่อก็หรือว่าสิไปหาแต่ก็ ไปหาก็ไกลแหน่อยู่เดะพี่น้องเห็นว่าอยู่สุรินทร์กับศรีสะเกษมันอยู่ติดกันก็ตามมันก็ไกลเติบอยู่ เนาะ แต่ก็ยังว่าแหละ ลางเทื่อก็อยากไปอยู่ อยากไปแต่ก็ยามไปก็เขินเขาอะพี่น้องอย่างงวดก่อนที่ว่าไปไอ้ งานกฐินเนาะที่ผ่านมา ก็ไปก็เขินๆไปก็บ่ฮู้ว่าสิเว้า อิหยังเป็นคนแบบ เป็นคนคล้ายๆคนบ่สังคมน่ะอาจจะดูโหดๆดูแบบ บ่เป็นมิตรมั้ง ไปแล้วแบบว่ารู้สึกแบบ ไปเฮ็ดให้ญาติเขาเกร็งๆอะ เฮาก็ รู้สึกแปลกๆรู้สึกแบบว่า บ่ฮู้สิเริ่มชวนคุยยังไงเนาะพี่น้อง พอ ไปถึงก็เล่าเรื่องไปถึงก่อนไปถึงก็ ตอนนั้นจำได้เลยว่าจอดรถ ลงไปหันหน้าหันหลังกับแม่สองคนกับยายเจียมเนาะเว้ากันอย่างดีเฮ้ยเฮาไปจั่งซั้นจั่งซี้ไปฮอดปึ๊บ เด้อเด้อดาดาเก้อเก้อกังกังพี่น้องเอ้ยหันหน้าหันหลังบัดนี้พอดีป้าวันเพิ่นเอิ้น ก็มี บ่าวโทนเนาะเพิ่นก็นั่งอยู่เพิ่นก็เว้า ชวนคุยแหน่เฮาก็ คุยแหน่เก้อแหน่เขินแหน่ตอนนั้นได้เสื้อมาอยู่พี่น้องเป็นเสื้อน้องอุ๋งอิ๋งนี่ล่ะแต่เป็นเสื้อตัวสีดำ บังเอิญข่อยนี่เป็นคนแบบว่าบ่มักใส่เสื้อสีดำเนาะ น้องชายเพิ่นก็เลยเอาไปครอง มาในกับแม่ ผืนหนึ่งบัดนี้ตอนนี้เห็นเสื้อที่เพิ่นเอาออกมาใหม่นี่งามคักเดะมีทั้งสีเขียวสีม่วงสีฟ้า สีหยังอีกเนาะ สีเหลืองๆนั่นแหมมันก็ผสมสีนั่นผสมสีนี่งามงามเด้พี่น้องเห็นเพิ่นใส่ ตัวนั้นตัวนี้ก็งามอยากได้อยู่ บัดนี้ก็เลย ทักไปในช่องทาง ช่องของบ่าวโทนเพิ่นก็ บ่ได้ตอบกลับหรือว่าข้อความมันบ่เด้งหรือว่าจั่งใดข้อยก็บ่มั่นใจคือกันอาจจะแบบเป็นเพราะว่าพี่น้องหลายคน ก็ต่างอยากได้เสื้อของน้องอุ๋งอิ๋งเนาะก็ทักไปทักไปทักไป อาจจะข้อความมันอาจจะทับถมกัน หลายหลายอัน มันก็เลยเฮ็ดให้ข้อความเฮาโดนกลบอยู่ใต้ดินก็บ่ฮู้เหมือนกันนะ ก็เลยทักไปที่อันเพจของพ่อแม่น้องอุ๋งอิ๋งจั่งซี้ พ่อเอกแม่น้อยเนาะ ก็ทักไป แต่ก็เหมือนกับเงียบกริบเหมือนกันพี่น้อง <laughs> เงียบกริบเหมือนกัน ก็เลยแบบว่า เฮ้ย หรือว่าช่วงนี้เขาแบบว่า คือขายออกไปเยอะแล้ว เสื้อใกล้สิหมดแล้วหรือเปล่าจั่งซี้นะ ในมุมมองเสื้ออาจสิหมดแล้วหรือเปล่า หรือว่าเขาอาจสิเอาไว้ให้กับพ่อแม่ FC ที่ว่าไปซื้ออยู่เฮือน เพราะว่าหลายๆ คนน่ะ ไปซื้อเสื้ออยู่เฮือนน้องอุ๋งอิ๋งหลายคักเด้พี่น้อง ไปหมดมื้อหมดเว็นเลยเด้พี่น้อง เห็นเบิ่งในคลิปในหยังที่เบิ่งเขาเบิ่งบรรยากาศไปอะ ไปหลายอีหลี เออ ข้อยกับแม่นี่ต้องมานั่งเว้านั่งปรึกษากันใหม่เด้ว่าสิ บ่แม่นสิได้ไปซื้อเสื้อฮอดเฮือนฮอดซานเพิ่นพู้นบ่บุ จั่งสิได้เสื้อมาใส่ เออ อย่างน้อยหั้นบ่ได้ไปวันเกิด หั้นบ่ได้ไปอันงานเพิ่น เพราะว่าบ่กล้าเข้าหาคนเนาะ ก็สิจั่งซั้นล่ะ มันก็เป็นการแสดงออกการอุดหนุนศิลปินที่เฮามักอีกในรูปแบบหนึ่ง แม่นอยู่ว่า FC พลังเงียบ แต่ลางเทื่อก็เงียบไปมันก็เนาะ เออ แต่นี่กิเลสขึ้นอีหลีเด้อพี่น้อง เห็นสีเสื้อ เห็นสีนั่นสีนี้ กิเลสขึ้นอย่างคักเลย เฮ็ดจั่งใดสิได้ใส่นี่น้อ เว้าก็เว้า เนี่ย เขาสิมาอย่างต้นอันเปิดวงรอบหน้า ก็สิมาอยู่ใกล้ๆ เฮือน บ่ว่าสิเป็นศรีณรงค์ ศรีณรงค์มาสองงานเนาะพี่น้อง ศรีณรงค์ก็อยู่ติดกันกับบ้านข้อยอยู่ บ้านข้อยสิอยู่สุรินทร์แถบสังขะจั่งซี้เนาะ เออ ก็สิอยู่ใกล้ๆ กันอยู่ บัดทีนี้ก็สิมีลำดวน ลำดวน ลำดวนอีก ก็ต้องเบิ่งคิวงานว่า อยู่แถวๆ บ้านนี่สิมีคิวงานกี่งาน ก็กะว่าสิไปสู่งานล่ะพี่น้อง เออ ไปสู่งาน จักสิไปเงียบ จักสิไปถ่ายวิดีโอ บ่มั่นใจเลย เพราะว่าลางเทื่อเวลาเฮาอันฟ้าวๆ จั่งซี้ เฮาลืมฮอดถ่ายวิดีโอก็มีเด้พี่น้อง หอบสาดหอบเสื่อ ลูกหลานอย่างที่ว่าเคยเอาลงคลิปลงเนาะ ลูกหลานก็สี่คนห้าคน ย่างหลายๆ ไผสิจั่นแม่ ไหนสิน้อง ไหนสินั่น ไหนสินี่ แซวสะ สะแซว แตกสวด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  คืออันกบคืออึ่งนี่ล่ะพี่น้อง ยามไปไสมาไสนี่สิลักษณะแบบนั้นเลย กะอยากได้เสื้ออย่างว่าล่ะ อยากได้อยู่ บัดทีนี้ คิดหน้าคิดหลังอยู่เด้พี่น้อง คิดหน้าคิดหลัง จักยังไง หาลางเทื่อก็อยากไป ลางเทื่อก็ เนาะ อยากไป แต่ว่าพอไปถึงแล้วมันใจเต้นตุ้มๆ ต่อมๆ มันเก้อๆ กังๆ มันเขินๆ แหม เฮ็ดจั่งใดดีน้อ บัดนี้ เฮ็ดจั่งใดดี ยังว่าล่ะ สิว่าก็ว่า ขนาดลางเทื่อเนาะ เฮาไปเบิ่งเพิ่นใกล้ๆ นี่ เวลาสิไปให้ดอกให้ทิปอยู่หน้าเวทีจั่งซี้ โอ้ย ไปยืนอีเกิ่งเลิงโลอยู่ตั้งโดนเด้อพี่น้อง กว่าสิได้ให้ทิป บ่แม่นว่าอันสิได้ให้มักง่ายเด้ เบิ่งมานั่งเว้านำกล้องจั่งซั้นจั่งซี้ เป็นคือทรงคนนี่เว้าเก่ง เว้านั่นเว้านี่ แต่อยู่นอกกล้องเป็นคนอาย อายแต่ว่าจั่งใด อายแล้วก็ปั้นหน้านิ่งเด้อพี่น้อง ปั้นหน้านิ่ง พอหน้านิ่ง ตากะดุ เพราะว่าเป็นคนตาชั้นเดียว แบบตากะดุ หน้ากะดุไปนำ เนี่ย แต่ตอนนี้ก็เหลือแต่ว่าเก็บเงินสิว่าไปเฮ็ดตา เฮ็ดตาสองชั้น บ่ให้มันดูดุ ดูฮ้ายเกินไป จักจั่งใดดี คิดหน้าคิดหลัง เดี๋ยวต้องไปปรึกษากันกับยายเจียมว่าสิเอาจั่งใด สิไปหาอีหล่าอุ๋งอิ๋งเพื่อซื้อเสื้อ หรือว่าสิสั่งซื้อ ถ้าผู้ใดมีช่องทางก็คอมเมนต์ หรือว่าใส่ลิงก์ใส่นั่นใส่นี่มาให้นำเด้อ เพื่อได้ไปทักไปซื้อเสื้อนำเพิ่น อยากได้แฮงอีหลีเนาะ